วัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮามากินอาหารง่ายๆ จ้า ก็สิมีแกงไก่เรนดังนะจ้า แล้วก็มุกสิใส่อะโวคาโดไปพร้อม มื้อนี้เฮาเปลี่ยนเวอร์ชันเป็นแผ่นแรปจ้า สิใส่อะโวคาโดจักประมาณครึ่งหน่วย ครึ่งของครึ่งหน่วยก็แล้วกัน เดี๋ยวมันสิใหญ่เกินไป ประมาณนี้จ้ะ คันบ่ซั้นมันสิห่อบ่ได้นะ มันอลังการโพด ต่อมาก็สิใส่แกงลงไปจ้ะ อุ่นมาฮ้อนๆ เลย อารมณ์แบบกินอาหารเม็กซิกันไหมจ้ะ แต่ว่ามุกบ่ใส่ข้าวคือเขา เขาสิเฮ็ดแบบใส่ข้าว มุกว่านี่ก็เป็นแป้งแล้วเนาะ ก็สิมาใส่ข้าวอีก มันแข็งโจโก้โพดนะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ คำตาสวดปะนะคะ พร้อมหรือยังคะ สาม สี่ อย่างแซ่บ อะโวคาโดช่วงนี้ มุกว่าเป็นหน้าเขา เนื้อสิแข็ง แน่น แล้วก็มีความครีมมี่ไหมจ๊ะ เอามาบดเนาะ มันแซ่บ กินกับบิสกิต ชงกาแฟสักหน่อย จะได้อิ่มๆ อาหารเที่ยง ตบท้ายด้วยกาแฟหนึ่งแก้ว ขาดบ่ได้อีหลี ความแซ่บ คันผู้ใดชอบกินกาแฟก็สิมีอารมณ์แบบนี้ล่ะจ้ะ กินข้าวแล้วก็กาแฟหนึ่งแก้วนะคะ ขอสักหนึ่งแก้ว หอม กาแฟหอมๆ เดี๋ยวรอให้เย็นก่อนค่อยกิน อันเดียวก็จุกแล้ว แล้วตอนบ่ายกลับมา กลับมาล้างหม้อขนมเส้นจ้ะ อันนี้ทั้งเช้าทั้งเที่ยงละผสมกัน มื้อเช้านี่บ่ได้อยากกินข้าวซะนะ กินกาแฟแก้วหนึ่ง ไปส่งเด็กน้อยไปโรงเรียน กลับมาก็ทำงานบ้าน ออกกำลังกายเล็กน้อย บัดนี้หิว พอดีจ้ะ ตอนนี้เที่ยง รวบยอด อาหารเช้าอาหารเที่ยงกินแบบง่ายๆ นะ คันสิซดขนมเส้นแต่เช้ากะ มันสิแสบท้อง เพราะว่ามันเผ็ด แซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง ลาไปแล้วดีกว่า อยากได้สินค้ากะส่งข้อความได้จ้ะ มีกาแฟ มีครีมรองพื้นแบบเป็นหลอด แบบเป็นหลอดนี่สิเป็นกันแดดแป้งทิน แบบเป็นตลับสิเป็นอันเนื้อลิควิดจ้ะ เนื้อน้ำเนาะ เป็นเนื้อเหลวๆ แต่ว่าเฮาอัดไปใส่ในตลับเพื่อบ่ให้เจ้าเลอะเปรอะเปื้อนมือจ้ะ มีพัฟให้พร้อม กดแล้วก็ไปทาหน้า แล้วก็มีเซรั่ม มีแนวทาแก้มนะคะ ทาแก้มได้ ทาปากได้ แล้วก็มีไฟเบอร์จ้ะพี่น้อง อยากได้สินค้าส่งข้อความมาหาแอดมินจ้า สวัสดีค่ะ